สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันที่สาม ที่เรากำลังจะที่เราไม่ใช่สิ วันที่สามที่เราเที่ยวกันนะ ตอนนี้เรากำลังย้ายออกจาก เอ่อเกียวโตไปที่ ชิราไปหมู่บ้าน SHIRAKAWA-GO ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่งจาก map ไปแหละ บอกแค่นี้แหละ เราถึงชิราคาวากันแล้ว ชิราคาวาโกะ หมู่บ้านมรดกโลก หลังจากขับรถมาสามชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จอดรถไกลมาก ค่าที่จอดรถอะถ้าเป็นรถส่วนตัวมันจะต้องเข้ามาอีกทางหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ตาม Google Map เสียค่าที่จอดรถ หนึ่งพัน บาท จอดได้ถึงห้าโมงเย็น ถ้าใครจะมาเอาคุ้มก็มาตั้งแต่เช้าจ้า เมื่อย
แบบว่า you made my day มาก ๆ เลยนะกับหมวกแบบว่ากระปะ
ไม่รู้เราเน้นข้างหน้าเราไม่เน้นข้างหลังเว้ย
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไง ได้สัมผัสหิมะแล้ว แค่นั้นแหละ
แต่โชคดีนะแบบว่าเป็นหิมะที่แบบเพิ่งตกใหม่ ๆ แบบว่า
เมื่อประมาณเอ่อสัปดาห์ที่แล้วที่นี่หิมะตกหนักมากหนักแบบไม่เห็นอะไรเลย เป็นแบบ feel พายุหิมะเข้า แล้วเราก็เลยลุ้นว่าวันที่เรามาเนี่ยเราจะโดนไหม แต่ก็เออ ไปดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าแดดออกแสดงว่าหิมะไม่ตก แต่ความไม่ตกก็คือหิมะส่วนใหญ่จะละลายหมู่บ้านเนี้ยต้องมีหิมะที่หลังคาเยอะๆอะมันถึงจะสวย แต่อันนี้ก็แบบเหลือบ้างไม่เหลือบ้าง
เฮ้ย มันก็ยังมีอยู่
มีนิดเดียว มันละลายหมดแล้ว
เหลืออยู่หย่อมหนึ่ง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ลุ้นมากกว่าว่าหิมะจะตกหรือยัง เพราะว่าเรามาแบบสิ้นเดือนธันวา มันก็ลุ้นๆอยู่ เพราะว่าหน้าไฮจริงๆมันจะประมาณมกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ย
ไฮแบบอาภาพร
นครสวรรค์แฮ่
แถมแถม หินสามก้อน signature แก๊งสามชะนีเขาทำอะไรกัน โอ้ย เออเนาะ เนาะ ร้อนจริง ๆ เลยแถวนี้ ซาลังเงินนะยุง คนเยอะจังร้านเนี่ย
อืม ร้านข้าวที่มีอยู่ไม่กี่ร้าน
มันต้องอร่อยแน่ ๆ เลย อ๋อเปล่ามีให้เลือกไม่กี่ร้าน
จะบอกนะว่ามา
<laughs>
SHIRAKAWA-GO อะคือร้านข้าวมันมีน้อยแล้วคนเยอะมาก
A few minutes later.
เรามาเจอบ้านสามหลังไหน
เดินตามกลิ่นร้านอาหารมาแล้วเราก็เลยเจอบ้านสามหลัง
<laughs> นี่ ร้านนี้ มันหอมที่สุด อยู่ไกลแบบอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็ยังหอม ก็เลยเดินตามมาเรื่อยๆ อันนี้คือพุดดิ้งอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะ ที่เขาบอก แต่ถ้าอันดับหนึ่งจริงเขาจะอยู่ตรงนี้เหรอวะ
อยากแดกก็ตามมาแดกเอง
อ๋อ เออ
มันเป็นร้านพุดดิ้งที่ดังปีนี้เขาได้ที่สามของญี่ปุ่นเลยทุกคน เมื่อกี้เราเจอคนไทยหน้าร้านเขาบอกว่าไอติมก็อร่อย ก็เลยซื้อทั้งไอติมแล้วก็สั่งทั้งพุดดิ้งกลับ เดี๋ยวลองมาชิมดู ไม่เอายังไม่ชิมแต่เราถ่าย story เดี๋ยวมาบอกที
ไหนอะให้ดูฝีมือตากล้อง นี่ คนถ่ายรูปเป็นเขาต้องถ่ายแบบนี้ ถ่ายรูปหนึ่งศูนย์หนึ่ง มุมนี้โคตรเดือ เอาไปเลยไปเลยกลัวความสูง
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามสะพานนะ สวยมากแม่
เอาคูณสองเหรอ
จะบอกว่ามาเดินหมู่บ้านเนี้ย เราตามหาบ้านสามหลังใช่ปะที่มันเป็นแบบ เออเราก็เดินหากัน
Signature เป็นแบบว่า landmark ของเขา
คือจอดรถแล้วก็อ่ะเดินเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านเพราะเราอยู่ท้ายหมู่บ้านเราก็เดินเข้าไปสักพักหนึ่งไม่สักพักหรอกกูเดินอยู่สามชั่วโมงกูไม่เจอหมู่บ้านกูไม่เจอบ้านสามหลังนั้นกูอ่ะแยกกลับและเลิกพอถอดใจสักพักเดินมาเจอพี่โจ
เออ
พี่โจก็เลยแนะนำว่า
พี่โจเขาแค่ถามประโยคนึงเขาว่า
เออ
ไปบ้านสามหลังยัง
ไปบ้านสามหลังยัง
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยพี่เพิ่งไปมาเออ
อ่า
แล้วเราก็บอกพี่หนูเดินมาสามชั่วโมงแล้วหนูยังหาบ้านสามหลังไม่เจอเลย
เออ
แล้วสรุปเขาเปิดแบบให้ดู
พี่พี่โจก็ถามกันว่า
แล้วเขาถามว่าจอดรถไหน
เออจอดรถตรงไหน
เออ แล้วว่าอันเนี้ยจอดรถตรงเนี้ยท้ายหมู่บ้าน แล้วบอกอ้าวแล้วไม่ไปสามหลังได้ไงมันอยู่ติดกันบอกอ้าวแล้วว่าอ้าวอ้าวแล้วก็อ๋อเหรอเออ
แล้ว แล้วก็โอเคแล้วก็ต้องเดินมาเนอะ
ก็เป็นความโชคดีที่มันอยู่กับที่จอดรถ
แล้วก็ได้เจอพี่โจ
เออใช่ค่ะขอบคุณพี่โจค่
ขอบคุณขอบคุณพี่โจค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ
แปะแปะ
Three hours later.
เย้อันนี้คือที่พักของเราในเมือง
SHIRakawa-GO
ข้างๆ SHIRakawa-GO
ใช่จริงๆอันเนี้ยเป็น Guest House แต่เหมือนว่าทั้งบ้านตอนนี้มีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียว
ใช่ ดีมากเลยอะทุกคน คือมันเป็นห้องมันมีแค่สองห้องเว้ย Guest House อะมีห้อง A ห้อง B แล้วเราได้ B นี่คือบ้านของเราน่ารักมากทุกคน บ้านน่ารักมากนี่ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ ดูดิ มีกาน้ำร้อนกาน้ำร้อนก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้นี่ไมโครเวฟใช้ได้หมดเลย มีถ้วยจานให้หมดทุกอย่าง นี่คือห้อง
日本語ได้แค่นี้แหละ
<laughs> มีล็อกเกอร์เก็บของ แปรงฟันล้างหน้าตรงนู้น ข้างในนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ แล้วอันนี้เป็นห้อง guest อีกห้องนึง
A few minutes later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะ แล้วกฎของที่นี่ใช่ป่ะเขาก็ให้นอนตอนสี่ทุ่ม
ของสปอนก็ไม่มี
ไม่ได้นอน ทุกห้ามเสียงดังหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปก็คือ
ตอน เราอยู่หอในตอนเนี้ยเขาให้นอนตอนสี่ทุ่ม
ห้ามใช้ facility หรือส่วนข้างนอก
ไอ้ปัน พรุ่งนี้เราจะตื่นกี่โมงเรายังไม่ได้คุยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไป
เมืองต่อไป
อะไรนะวาเลยนะ
วากายามะ
วากายวากายามะโอเคแต่ตอนเช้าเราไปเข้าหมู่บ้านก่อน
ครับ
เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
The next day.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ชิ เอ้ย เออ อยู่ SHIRAKAWA-GO กำลังจะออกเดินทางไปที่วากายามะนะครับ ดูวิวข้างหลังสวยมาก
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้ว
สวยมากเห็นควันปะ
สวยมา ก หนาวมาก
หนาวจริง มือแข็งแล้วตอนเนี้ย
มือก็แข็งหน้าก็แข็งจมูก
แต่ใจไม่แข็งนะจ๊ะ ไปดีกว่า เรามาดูคนนี้กันบ้างนะคะ เต้งตอง
いらっしゃいませ
อ๋อ เหมือนพนักงานเลย
โซ
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
<laughs> นอนหลับสบายไหมครับ
นอนหลับสบายดีครับ ไม่ได้ฝันเลยเมื่อคืนอ่ะโหเซ็ง
โอ้ย
ว่าจะฝันซะหน่อย
ฝันอะไรอ่ะ
ฝันว่า <laughs> ฝันว่าผ้าเช็ดตัวเหม็นไม่ใช่ฝันร้ายเลย
<laughs>
แต่ว่าไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เช้ากูต้องจ่ายผ้าผ้าเช็ดตัวสองผืนแน่นอน
โอ้ยแต่ป้าเขาใจดีไง
ป้าเขาใจดีเราหยิบมาแล้วเราใช้ผ้าเช็ดตัวใช่ไหมผืนแรกมันเหม็นก็เลยไปหยิบอีกอันนึงปรากฏว่าเขาอะคิดแค่อันเดียวเพราะว่าเห็นว่ามากันสี่คน
อ๋อ
แล้วเขาก็สอนให้แบบว่าอาริกาโตโกไซมัสไฮไฮไฮ
<laughs>
เขาพยายามจะทำให้เราแบบมีมารยาท
อ๋อ
เพราะเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เอาล่ะ ตอนเช้าใช่ไหมเราวางแผนกันว่าเราอ่ะจะขึ้นมาดูวิวบน Observatory Point ของ SHIRAKAWA-GO พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บอ่ะมันไม่มีที่จอดรถให้เรา ก่อนอะมีที่จอดรถให้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีที่จอดแล้วคือต้องนั่งแค่ shuttle bus ขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งราคา สองร้อย เยน แล้วก็จะมีเป็นรอบๆจากในหมู่บ้านนั่นแหละ ถ้าใครจะขึ้นมาดู viewpoint ข้างบนอ่ะนั่งรถบัสมานะจ๊ะ อย่าขับรถมา ไม่งั้นจะลำบาก
แล้วเราก็ตัดใจไง
เราก็ตัดใจแล้วเพราะว่าเราไม่อยาก
ไม่ไม่อยากลำบาก
ไม่อยากลำบาก แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาด้วยเพราะว่าเราต้องไปเมืองอื่นต่อ เราจะไปหาข้าวกินกันที่เมืองนาโกยะก่อน
ก่อนที่จะเข้าวากายามะ
ใช่ ก่อนจะเข้าวากายามะ เพราะว่าวากายามะไม่มีของกิน
แล้ววากายามะเราต้องเดินทางด้วยเวลาห้าชั่วโมงครึ่ง
ใช่ ซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่ก็เลยเออแวะก่อนละกันเนาะ ไปครับ
ตอนนี้เราอยู่นาโงย่าเขาเรียกว่านาโงนาโงยะนาโงยะ เรามากินข้าวเฉยๆเรามาแวะมันเป็นทางผ่านอ่ะ ก็เลยมากินข้าวร้านซูชิ
เห็นในรีวิวอ่ะเขาบอกว่านะ ถ้ากินแล้วอยากกลับมาซ้ำอีก ก็เลยอ่ะถ้าเขาว่าอร่อยเราก็ว่าอร่อย แต่เราไม่ได้กินหอมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม
เราเป็นแค่คนขับรถ เขาบอกให้เราพามาที่ไหนเราก็มา
อุ้ยปากเลอะปากเลอะอ้าวแล้วนี่อะไรเลอะ
ไว้
มันไม่เท่ากันอ่ะ เห็นไหมกาก
อืมทาไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไร
ตั้งใจ
ตั้งใจ
อืมเฮ้ยช้อนตาดิ
<laughs>
โอ้ยอ่ะ
大盛りになります
อร่อยมาก
ร้านนี้อร่อยมาก แต่อาจจะต้องต่อคิวนิดนึง
อืมคิวเยอะแต่ว่า
แต่อร่อย
อร่อย
ไม่แพงมากด้วย
เมนู ใช่เมนูไม่มีภาษาอังกฤษนะ มีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ Google Translate เอา
แล้วก็มีรูปให้นิดหน่อย
นิดหน่อย
One hour later.
เมื่อกี้ไปกินข้าวกันมาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยอยู่นี่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ให้เยอะมากเลยเนาะ
ให้เยอะมาก ให้แบบขนาดเป็นไซส์ปกติยังกินไม่หมด
ถ้าถามว่าจริง
คือ
ๆ อร่อยไหม
อร่อยแต่มันเยอะเกิน
อร่อยแต่ว่ามันเยอะ แล้วโดยเฉพาะข้าวอ่ะให้มาแบบสามในสี่ของจานอ่ะถามจริงแม่ บวมข้าว
โอ้ข้าวแน่นจริงนี่ที่เห็นหน้าบวมๆนี่ไม่ได้อ้วนนะ
บวมข้าวบวกบวมเค็ม
กินปุ๊บอะไร
นี่อะไร
เซ็งอ่ะ
<laughs>
นี่อะไร
อิ่มไง
อยากกินโค้ก
ตากล้องกินข้าวไม่หมดเป็นครั้งแรกรู้สึกแย่มาก
เหมือนมันน่ามี
แต่เหมือนเขาให้ข้าวมาแบบว่าหมดหม้ออะเทหม้อให้เลยอะอิ่มละสิ
ไม่อิ่มขนาดนั้นแต่ว่าอยากกินโค้ก
แสดงว่าไม่อร่อยถึงกินไม่หมด
เขากินข้าวหมดนี่เขากินเขากินหมดนะหมดทุกอย่างเลย
หรอ เออกินเทมปุระหมดเหรอ
ใช่
ว้าว เก่งมาก
เออ
ไป จบแล้วนาโกย่า
จบแล้ว
เจอกันวากายามะ
เจอกันวากายามะ
อ่า มาประเทศญี่ปุ่นเราเจอรถติดแล้ว เจอรถติดครั้งแรกครับ โอ้ยเออว่ะติดเพลงไปแล้ว
ถึงแล้ว
ใกล้แล้วกันแล้วอีกห้านาทีเพื่อนขับมาตั้งนาน คอปเปอร์เราอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้องเดินไป จอดรถได้
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังไปไดหมึกกัน <laughs> เราถึงวากายามะแล้ว แต่ว่าที่เมืองเนี้ยมันมีที่จอดรถที่เดียวทุกคน เราต้องจอดรถแล้วก็เดินไปที่ที่พักประมาณเท่าไหร่
แบบนึงนะแม่แม่
เดินประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรอืม
นิดเดียวเดินนิดเดียว
นะ
เพราะหมู่บ้านนี้มีที่จอดแค่ที่เดียว
อืม แล้วก็ไม่มีมาร์ทใกล้ๆ ไม่มีอะไรเลย
สรุปก็คือวันนี้แต่งตัวมาไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย งงมาก เดี๋ยวไปดูดูฮันวู
อืม วุบ
ยัง
มือไม่โดน
วุ๊บแน่ เหมือนแม่ฮ่องสอนปะ
<laughs>
เรียบร้อย
มอนแจ่ม
อืม
เที่ยวไอกายามะแบบไม่มี plan จะเรียกว่ามีมันก็มีนิดหน่อย plan ที่มีก็คือรู้ว่าที่พักอยู่ตรงไหน อยู่เมืองอะไรเท่านั้น
แล้วก็ตามแมปมา
อ่า
ก็แค่นั้นเลย
ไป ได้เวลาเปิดโลกไอกายามะ
A few minutes later.
ห้องนอนของเราวันนี้นะครับ เด็กๆ นอนหอกันอีกแล้ววันนี้
เรียนหอน่าจะเป็น
หอในด้วยนะดูดิ
หอใน
แล้วอยู่ชั้นสองจ้าแบกกระเป๋าขึ้นมา โอ้โห โอ้โห <laughs> ขอขออนุญาตสวิตช์กล้องนิดนึง
บอกจบ
ดังทุกดอก
อ่ะ ต่อ ที่นี่เขามีเอ่อออนเซ็นของโรงแรมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ห้องกินข้าว ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ก็มีครบทุกอย่าง ทำไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ว้ายว้าย โอ้ย
ไปไหนวะ อย่า อ๋อ ลาก่อนเจ้าแมลงน้อย ไปดี
A few minutes later.
ข้าวเย็นวันนี้ เราซื้อมาราคาเท่าไหร่
พัน
กล่องละพันสี่
พันสี่เออพันสี่ร้อยเยน
ใช่ อันนี้เป็นข้าวเย็นโรงแรมนะ คือโรงแรมอ่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมันไม่มีหมาดหรือว่าไม่มีอะไรเลย กล่องละหนึ่งพันสี่ร้อยเยนครับ สุดๆ ให้มันเป็นแค่กับนะ แล้วก็ข้าวเขาจะหุงให้ แล้วเราก็รอข้าวสุก
อันนี้ขอผักลงได้ปะ
กินข้าวก่อน วันแรกที่ยูมิเนะของเราจบแล้วนะครับ เราก็ได้ไปใช้ออนเซ็นเนอะ อุ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัสโรงแรมที่เรามาพักมันมีออนเซ็นส่วนตัวเนอะ เป็นแบบ private bath ที่แบบว่าเป็นประตูปิดแยกๆห้องก็คือใครจะใช้ก็เข้าไปได้เลย ดีมาก เหมาะกับข้าวปุ้นที่ไม่อยากอวดไข่
สักเต็มหลังเลยเกลือ
<laughs> นุกก็สักเต็มหลังเลยใช่ไหม
เป็นจุดจุด
<laughs>
สี่ทุ่มกว่าแล้วโว้ยไปนอนได้แล้ว
เอาละ ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหน บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย